ตั้งแต่ให้เคมีมีอาการแพ้หนักมาก จะนอนไม่หลับปวดเนื้อปวดตัว แต่หลังจากทานอิมมูแลบไปแล้วเนี่ยอาการหลังจากนั้นน่ะก็คือไม่มีเลย ชื่อพุนพิษพุทโธนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม ชนิด HER2 ระยะที่ 2 ค่ะ ตอนนี้เข้ามาปีที่ 6 แล้ว หลังจากผ่าตัดให้คีโมทั้งหมด 28 เข็ม แล้วก็มีการฉายแสงอีก 17 ครั้ง อาการข้างเคียงก็คือ เราจะนอนไม่หลับปวดกระดูก ปวดเนื้อปวดตัว เวียนหัว แพ้ อาการทุกอย่างมันจะรุมเร้าหมดเลย แต่หลังจากทานอิมมูแลบไปแล้วเนี่ย ตอนให้เคมีเข็มที่ 2 เริ่มจะเห็นผลแล้วนะคะ อาการหลังจากนั้นน่ะก็คือไม่มีเลย หลังจากที่เราทานไปเนี่ยคือนอนหลับดีค่ะ อาการข้างเคียงอ่ะแพ้น้อยมาก เรื่องของผิวพรรณมันจะเห็นได้ชัดเลย ผิวดีมาก จะไม่มีดำเลยค่ะ พอเราไปเช็คค่าเลือดผ่านทุกรอบค่ะ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่ชลบุรีก็ยังงงว่าคุณไปทำอะไรมาปกติคนที่เขาให้เคมีเยอะๆ เขาจะต้องแย่นะ คือเราใช้ชีวิตได้ปกติสามารถที่จะออกไปข้างนอกกับลูก ไปรับส่งลูกที่โรงเรียน เพื่อนๆที่เขาเห็นเราทุกวันจะดูไม่ออกเลยว่าอันนี้ผู้ป่วยมะเร็งเหรอ